ได้เวลาร้องเพลงแล้ว5 1 2 3ไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวขอร้องเพลงแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวจะไปแล้ว
เฮ้ยทำอะไรอ่ะฮะ ได้เวลาไปแล้วเนี่ย
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
โอเค
โอเคโอเคมา
แป๊บเดียวนะ
ลาลา
ฮะอะไรนะ
ลาลา
ลาอะไรนะ
ลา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 
จะลาไปไหนเหรอ
ลาลา
เฮ้ยได้บอกแป๊บเดียวไง
ลาลาลา
ขึ้นรถก็ได้แล้วตำรวจมาแล้วเนี่ย
ลาลา ไปกันไหมครับไปนี่ตำรวจไม่ครับจะพาจะนี่ไปสู่ข้าวฟ้าเดี๋ยวผมจะพาไปกินแครอทจะนี่ไปไกลเลยจะไปกับตายแดงจะไปให้สุขข้าวฟ้าแล้วก็จะไปกินแครอท
เฮ้ ไปเลย แครอททอด
ยายกันไหมครับไปนี่ให้สุขข้าวฟ้าและนี่ตำรวจไปกันไหมครับเดี๋ยวผมจะพาไปกินแครอท
กินแครอทไง
ทุกอย่างก็มีนะครับและมีไอพร้อมนะครับหุ่นยนต์ก็มีนะครับรองเท้าสวยๆก็มีนะครั
มีทุกอย่างเลย รองเท้าสวยมาก
บ มากับผมจะไม่มีผิดหวัง
แน่นอน
มากับผมมีแต่รถจะพังเฮ้ยร้องผิด
เอาชิบหายแล้ว
มากับผมนั่นดี
ใช่
มากับผมนั่นสิตาแดงก็โคตรจะใจดีเลยอะกินแค่รถอยู่บนรถ
แม่นแล้ว แม่นแม่น งำงำงำ
ถ้ารถเสียผมจะซ่อมให้เอง
ซ่อมไปเลยเจ้าเขียว
ถ้าคุณมากับผมนะครับจะไม่ได้บอกให้ผิดหวังเพราะมีตำรวจตามเลย
โย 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 ชิบหายแล้ว
อ่ะตามมาทั้งตำบล
ใช่แล้ว
ตำรวจมาทำไม
มาทำไมวะ
ผมไม่ได้ทำอะไรผิดก็แค่แหกคุกกับมันออกไป
ใช่แล้ว
อยากรู้จริงๆนะครับ
อือฮึ
ว่าตำรวจจะตามมาทำไม
ใช่
ผมไม่ใจคนผิดไอ้ตายแดงมันพาผมออกไป
ฮะอะไรนะ
ตายแดงอยากได้รองเท้าก็เลยตามมาดีแหละ
เฮ้ย
ตายแดงบังคับให้ผมตามมาซ่อมรถแหละและผมก็เริ่มจะมั่วและผมก็เริ่มจะรั่วตอนนี้ก็อยากจะช่วยก็ให้ได้กันไหมครับไปนี่ตำรวจไม่ครับจะพาจะนี่ไปสู่ข้าวฟ้าเดี๋ยวผมจะพาไปกินแครอทจะนี่ไปไกลเลยจะไปกับตายแดงจะไปให้สุขข้าวฟ้าแล้วก็จะไปกินแครอท
อืม เนี่ย เฮ้ ไปเลย แครอททอด
ยายกันไหมครับไปนี่ให้สุขข้าวฟ้าและนี่ตำรวจไปกันไหมครับเดี๋ยวผมจะพาไปกินแครอท
กินแครอทไง
ทุกอย่างก็มีนะครับและมีไอพร้อมนะครับหุ่นยนต์ก็มีนะครับรองเท้าสวยๆก็มีนะคร
มีทุกอย่างเลย รองเท้าสวยัมากสวัสดีครับผมตายแดง
บ สวัสดีครับ
ผมชอบรองเท้าแพงแพ
ใช่แล้ว
ง อยากจะรู้รองเท้าสวยๆอยู่ที่ใดโปรดบอกผมที่ผมจะได้รีบขี่รถไปหามันแย่เจ้าตายเขียวรีบสตาร์ทรถ
อยู่ที่ไหนนะ ได้เลย
เพราะว่าตอนนี้ตำรวจมันเริ่มมาทั้งตำบลมาจับกูแค่สองคน
ชิบหายแล้ว
ไอ้เจ้าเป็ดเจ้ากบ มันไม่เกี่ยวอะไรเลยอ่ะเดี๋ยวจะแลบไปฟังว่ามันเป็นยังไงมันจะต่อไปมันก็ต่อไวเดี๋ยวก็โฉบไปเดี๋ยวก็ต่อไปเดี๋ยวก็จะแบนเดี๋ยวก็ออกไปเดี๋ยวก็อยากก็จะหนีให้ไวให้ไวตำรวจมาแล้วก็หนีให้ไวเก็บข้าวของขึ้นรถลาซ่อมหุ่นยนต์ให้รีบไปให้เร็วไว
ไปเลยไปเลย รออะไรวะเนี่ย ขึ้นมาเลย
ตำรวจมันจะมาแล้วตอนนี้ก็ต้องนี้ก็ต้องกันนี้อย่างเดียวทุกอย่างก็ต้องมาต้องนี้ก็ต้องก็เก็บมาทุกอย่างก็ต้องปาตะปาตะปาจุบะจุบะจับปงกับรงปงชิงก็ต้องปงคณะคงกันคนรงกงปะโลกกว้างปากแกเพกูร้องมั่วแล้วเนี่ย
วิ่งเร็ววิ่งเร็ว เริ่มมั่วแล้วนะเนี่ย เฮ้ยรออะไรเนี่ย เอ้า ไปกันไหมครับไปนี่ตำรวจไหมครับจะพา จะหนีไปสู่ขอบฟ้าเดี๋ยวผมจะพาไปกินแครอทจะหนีไปไกลเลย จะไปกับป้ายแดง
ไปเลย
จะไปให้สุขขอบฟ้าแล้วก็จะไปกินแครอทยายายกันไหมครับ
แครอททอด
ไปนี่ให้สุขขอบฟ้าและนี่ตำรวจไปกันไหมครับเดี๋ยวผมจะพาไปกินแครอท
กินแครอทไง
ทุกอย่างก็มีนะครับและมีให้พร้อมนะครับหุ่นยนต์ก็มีนะครับรองเท้าสวยๆก็มีนะครั
มีทุกอย่างเลย รองเท้าสวยมาก
บ ขอบคุณทุกคนที่กด subscribe จนตอนันี้
ขอบคุณคร บ
70,000 sub แล้ว ต่อไปเราจะถึง
เย้
100,000 sub อีกไม่นานและเพลงนี้ขอมอบให้กับทุกคนที่เข้ามาดูไต่น้อยหันษานะครับรักทุกคนนะครับ
ไปเลย ใช่ใช่ เฮ้ยมานี่เลย